แล้วครับพี่น้องครับ <coughs> คงจะได้รับทราบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับแถลงการของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับที่ได้นัด ชุมนุมใหญ่ ครั้งสุดท้าย วันอาทิตย์นี้นะครับ23 พฤศจิกายน เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ เมื่อเช้านี้นะครับตอนตี 3:30 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมาก หลายๆคนที่เจอผม ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องโบอังคณา ก็จากเราไป สารวัตรจ๊าบ พันตำรวจโทเมธีชาติมนตรี ก็จากเราไป ล่าสุด คุณเจนกิจกลัดสาคร ก็จากเราไป ผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้อง หลายท่านที่เจอผมแล้วบอกว่า ถ้าจะรวมฉันอีกคนหนึ่งเข้าไปด้วยจะเป็นไรไปนี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องหลายคนได้บอกไว้ เพราะว่าทุกคนที่มาชุมนุม ไม่มีใครคาดคิดว่าตัวเองจะต้องเสียชีวิตเพราะเป็นการชุมนุมโดยหลักอหิงสา สงบสันติอหิงสา แต่สุดท้ายเขาถูกความรุนแรงทำร้ายจนบาดเจ็บล้มตาย เป็นสิ่งที่ทำใจยากเหลือเกิน แต่ ทุกชีวิตที่จากเราไป ล้วนแต่เป็นกำลังใจให้เราใช่ไหมพ่อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กับเราตลอดเวลา ผมนั่งคิดมาตลอดทางครับท่านจันทร์ครับว่า
กำลัง
วันนี้เนี่ย ผมจะ นำหัวข้อธรรมะใดมาสนทนาธรรมในวันนี้ เพราะผม เมื่อวานนี้ ผมคิดแล้วก็พูดคุยกับน้องๆว่า เมื่อวานนี้วันที่19พฤศจิกายนผมบอกน้องๆที่มาขึ้นเวทีอ่านข่าวบอกว่า พรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องแต่งชุดดำแล้ว เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะแต่งชุดดำ แล้ววันนี้เราต้องแต่งชุดดำอีกแล้วเราจะต้องแต่งชุดดำไปถึงเมื่อไหร่ครับพ่อแม่พี่น้อง